ผิวเด้งฟูหน้าป๊อปขึ้นมาแลดูอ่อนเยาว์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใช้นวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุดมาถึงแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้นมาก ๆ เลยล่าสุดตัวนี้ รับรางวัลชนะเลิศ Big Award for Business 2020 สาขาสินค้าใหม่ประจำปี 2564 มือไม้สั่นไปหมดเลยทุกคน นวัตกรรมระดับโลกเลยนะ ตัวนี้ช่วยเรื่องผิวอ่อนเยาว์จุดด่างดำและดูจางลง ผสม ageLOC Blend เป็นเทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะของ นู สกิน ที่เน้นเรื่องการคงความอ่อนเยาว์ให้ผิวเพื่อให้ผิวแลดูสุขภาพดีมีชีวิตชีวา และที่สำคัญจดสิทธิบัตรเป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการแพทย์ด้วย เมื่อใช้คู่กับเครื่องยิ่งมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนำกระแส Variable Pulse Microcurrent ทำให้ผิวแลดูเด้ง ฟู อิ่มน้ำตั้งแต่ครั้งแรกเลย ใครที่อยากหน้าเด็กไม่ต้องเจ็บตัวมาใช้เครื่องนี้กันนะคะ ageLOC Boost ตัวแรกตัวเดียวในโลกตอนนี้ ที่กำลังเป็นที่นิยมมากฟูตื่นเต้นมากมาใช้กันทุกคน